หมายเลข แปด ลิเวอร์พูลคนใหม่เผยเบื้องหลังเลือกใช้เบอร์เดียวกับสตีเวนเจอร์ราร์ดซึ่งมีความคล้ายกันอีก สอง จุด โดมินิค โซโบสไลมิดฟิลด์ตัวรุกทีมชาติฮังการี ให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์สโมสรลิเวอร์พูลทีมชั้นนำพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเผยถึงสาเหตุที่เลือกใช้เสื้อเบอร์ แปด หลังย้ายมาจากแอร์เบไลซิกสโมสรดังในบุนเดสลีกาเยอรมัน ด้วยค่าตัว หกสิบ ล้านปอนด์ สองพันหกร้อยสี่สิบ ล้านบาท เซ็นสัญญา ห้า ปี ทั้งนี้ โดมินิค โซโบสไลได้โชว์ความกล้าด้วยการรับเสื้อหมายเลข แปด ของลิเวอร์พูลซึ่งเป็นเบอร์เสื้อระดับตำนานของสโมสรที่สตีเวนเจอร์ราร์ดอดีตกัปตันทีมขวัญใจแฟนๆหงส์แดงชุดแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันสี่ถึงสองพันห้า เคยใส่แต่ตอนนี้เบอร์ แปด ได้ว่างลงหลังจากนาบีเกอิตาหมดสัญญาย้ายไปแวร์เดอร์เบรเมนด้านโดมินิค โซโบสไลเผยถึงสาเหตุที่เลือกใส่เสื้อเบอร์ แปด ของลิเวอร์พูลตามรอยสตีเวนเจอร์ราร์ดว่า มันไม่ใช่เหตุผลที่พิเศษมากนัก แต่แน่นอนว่ามันเป็นหมายเลขที่ยอดเยี่ยม และผู้เล่นชั้นนำหลายคนก็เคยใช้เบอร์นี้ และผมก็มีรอยสักของสตีเวนเจอร์ราร์ดด้วยสิ่งที่เขาเคยพูดผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเมื่อไรแต่มันก็เป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงเลือกเบอร์นี้ สำหรับโดมินิค โซโบสไลนอกจากจะใส่เสื้อเบอร์ แปด ของลิเวอร์พูลเหมือนกับสตีเวนเจอร์ราร์ดแล้ว ยังมีจุดที่คล้ายกันอีก สอง จุดคือเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุก และเป็นนักเตะที่มีทีเด็ดจากลูกยิงไกลเหมือนกันอีกด้วย โดมินิค โซโบสไลวัย ยี่สิบสอง ปี ถือเป็นสมาชิกใหม่ของลิเวอร์พูลคนที่ สอง ในตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้ ต่อจากอเล็กซิส แม็กอลิเตอร์ มิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินาชุดแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ย้ายมาจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน ด้วยการจ่ายค่าฉีกสัญญา สามสิบห้า ล้านปอนด์ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ล้านบาท